น้อง บัดนี้มาเบิ่งวิธีการนะครับ ปลูกเห็ดฟางนะครับ เห็ดเฟียงบ้านเฮานี่ล่ะ อันนี้คือเฟียงที่หมักน้ำมาแล้วนะครับหมักน้ำมาแล้ว แล้วคือมาบรรจุนะครับ อันนี้คือเฮาปลูกใน เข่งนะครับ เห็ดเฟียงปลูกเข่ง ตอนนี้ก็คือเฮาเอาเฟียงที่ แช่น้ำมาแล้วนะครับ ลง อัดไว้เรียบร้อยเป็นชั้นหนึ่ง แล้วก็เอา ฝุ่นนะครับ ปุ๋ยคอกนี่แหละลงพร้อม แล้วก็จะตามด้วยเสื้อเห็ดนะครับ ก็คมให้แน่นนะพี่น้อง อันนี้วิธีการนะครับ แล้วก็จะเอาเฟืองนี่ครับ มาลงอีก
ชั้นที่สอง
เป็นชั้นที่สองต่อไป นี่นะครับ เบิ่งวิธีการนะครับ เบิ่งวิธีการเฮ็ด เห็ดฟางจากเข่งนะครับเฮาก็ซื้อเข่งมาเข่งพลาสติกนะครับ อ่า ตะกร้านะครับ ตะกร้าพลาสติกนั่นแหละเข่งก็ได้ ใบละยี่สิบบาทตามร้านยี่สิบนะครับ เอามาแล้วก็จังมาตัดไม้นะครับ เพราะว่ามันตามันถี่เกินไปเราก็มาตัดให้ตาห่างๆนะครับ เพื่อสิให้เห็ดออกได้สะดวกดอกง่ายนะครับ อันนี้คือเราเฮ็ดที่จริงนี่ โอ้รอบสามแล้วครับพี่น้อง อันนี้ชุดใหม่นะครับ ชุดใหม่ เพราะว่าเสื้อเห็ดเราก็สั่งมาหัวก็ฮอดนะครับ อ่าเราก็จะมาปลูกในนี่พอรุ่น ต่างๆนี่ก็ถือว่าออกแล้วครับ ออกดอกออกหยังแล้ว นี่นะครับ เบิ่ง วิธีการนะครับ วิธีการเฮ็ด เห็ดนะครับ อันนี้คือเสื้อเห็ดเด้อพี่น้อง อันนี้เสื้อเห็ด เสื้อเห็ดเราก็จะโรยลงไป รอบนะครับ รอบ ใส่ให้รอบๆให้ทั่วนะครับ แต่ละชั้น อันนี้สามารถเฮ็ดไปกินไว้ เอ่อ กินอยู่บ้านนะครับ กินอยู่บ้านก็ได้ สะดวกนะครับ สะดวกในการ เคลื่อนย้ายนะครับ สะดวกในการเคลื่อนย้ายและการเก็บเกี่ยวนะครับ ยามเราอยากกินเราก็ไปเก็บเอาของเรานี่ล่ะ หรือถ้าเฮ็ดได้หลายๆก็สามารถขายได้พู้นล่ะพี่น้อง นี่คือชั้นที่สองนะครับ ลงเสื้อเห็ดแล้ว อ่า ชั้นต่อไปครับ เป็นชั้นที่สามบัดนี้ ก็จะเฮ็ดจนเต็มนะครับ เฮ็ดจนเต็ม อืม แล้วเฟืองที่เราเตรียมไว้นะครับ มาเป็นชั้นที่สาม เป็นชั้นต่อไป อันนี้คือ ได้ผลจริงนะครับ อันนี้บ่แม่นว่า เอามาเฮ็ดเพื่อ ต้องการไร่นะครับ อันนี้คือได้ผลจริงเฮ็ดมาแล้วนะครับ หลายเข่งแล้วพี่น้อง หลายเข่งหลายตะกร้าแล้ว มื้อนี้ก็เฮ็ดเพิ่มอีก จักสามนี่แหละครับ เพราะว่าวัตถุดิบเราก็คือเข่งนี่
เมื่อไหร่
บ่หลาย มีสามใบก็เลยเฮ็ดสามใบซะก่อน เสื้อเห็ดเราก็ เทออกมาจำกัดนะครับ ฉีกเสื้อจำกัด แต่ก็บ่หลายมื้อ ก็เห็นดอกเห็ดแล้วพี่น้อง เดี๋ยวส่วนดอกเห็ดนั่น ถ้ามื้อใดมันออกนะครับ อ่าของสามชุดนี้ เราก็จะ ให้พี่น้องเราได้เบิ่งอีกเทื่อหนึ่ง จะได้เห็นกันนะครับว่า มันออกแท้บ่นะครับ แต่บอกได้เลยว่าพี่น้องเห็นแล้วสิอึ้งสำหรับผู้หัดเฮ็ดนะครับมือใหม่ สำหรับมือใหม่นะครับก็ลองเบิ่งใส่ตะกร้าก็ได้ โดยที่บ่ต้องไป เฮ็ดอัดเป็นก้อนเฟืองนะครับอยู่นำไร่นำนาคร้านเฝ้า อันนี้อยู่บ้านครับบ่ต้องเฝ้ายากบ่มีผู้กล้ามาลักดอกนำเรือน คันลักเขาก็สิยกไปเป็น เข่งเป็นตะกร้าพู้นล่ะยกไปเบิดชุดมันพู้นล่ะครับ แต่ว่าถ้าผู้ใดสนใจนะพี่น้อง อยากได้ที่เราอัดให้แล้วแล้วเนี่ย ก็มีการจำหน่ายพร้อมนะครับมีการจำหน่ายให้พร้อม อ่าเดี๋ยวก็ชุดต่อไปเดี๋ยวจะไล่เบิ่งนะครับผม